วันนี้จะพาทุกคนมาสมัครรับเหรียญ100 Popcoin นะครับ ก็เป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทุกคนสามารถสมัครได้ฟรีนะครับ ก็สามารถสมัครรับเหรียญได้ตั้งแต่ 15 พฤศจิกายน 64 ถึง 11 มกราคม 65 นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเชิญเพื่อนสมัครจะได้รับ 25 coin นะครับ เหรียญ Popcoin นะครับถูกสร้างโดยบริษัทในค่ายของ ในกลุ่มบริษัท RS จำกัดมหาชนนะครับ ในส่วนของบริษัท RS ก็จะมีบริษัทย่อยออกไปนะครับ อย่างเช่น โฟร์ Apple จำกัดเป็นต้นนะครับ ก็ทุกคนสามารถมาอ่าน White Paper ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ แล้วก็ข้อมูลในเว็บไซต์ของPopcoin นะครับ ก็มาศึกษามาอ่านได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาสมัครนะครับ มาสมัคร รับเหรียญฟรีนะครับ ก็จะได้รับอย่างที่บอกก็คือได้รับประมาณ 100 coin นะครับ แต่จะไม่ได้รับทันทีนะ ก็คือต้องรอนะครับ อาจจะได้รับ ในวันที่ 11 มกราคม 65 นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้เราสมัครไว้ก่อนนะครับ สมัครสมาชิกไว้ก่อน นะครับ ก็ ไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ให้เราไปกดลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับ หลังจากที่เรากดลิงก์ด้านล่างเสร็จนะครับ มันก็จะเปิดเว็บไซต์ของPopcoin นะครับขึ้นมา ก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ ก็จะมีช่องให้เรากรอกประมาณ ขั้นตอนที่1นะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับก็คือใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 10 หลักลงไปนะครับ จะต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตัว โค้ดที่เขาส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์มากรอกในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น เบอร์โทรศัพท์จะต้องเป็นเบอร์ของเรานะครับ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็กำหนดรหัสผ่านนะครับ อย่างน้อย8อักษรนะครับ เราก็ใส่ไปอย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับ ในช่องนี้ก็จะเป็นรหัสอ้างอิง ก็คือรหัสของผู้แนะนำไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการ เอารหัสผ่าน นะครับ เอารหัสผ่านที่เขาส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือก็คือใน SMS ในข้อความนะครับเราก็เปิดดู ในกล่องข้อความก็จะได้รับ SMS จาก Popcoin ประมาณนี้เลย ก็จะมีรหัสประมาณ 6 หลักนะครับเราก็เอารหัสตรงนี้แหละมาใส่นะครับ มากรอก นะครับ พอเรากรอกเสร็จใช่ไหม มันก็จะเปิดหน้า เว็บนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่อีเมลนะครับให้เราใส่อีเมลลงไป แล้วก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นเขาจะส่งรหัสไปที่อีเมลเหมือนกันนะครับ ก็ไปเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ ก็จะได้รับเมลจาก Popcoin นะครับ ก็จะมีรหัสประมาณ 6 หลัก นะครับ เอามาใส่ในช่องนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ การกรอกข้อมูลนะก็จะมีช่องให้เรากรอก ชื่อนะครับ นามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ใส่ลงไป อาชีพนะครับพอเรากรอกข้อมูลเสร็จกดยืนยัน ง่ายๆเลยในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับ ทำการ คลิกกากบาทออกไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการสมัครเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็แค่รอเหรียญเข้ามาในระบบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อาจจะได้รับเหรียญนะครับ ในวันที่ 11 มกราคม 65 นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการได้รับเหรียญเพิ่มเติมใช่ไหม เราก็เอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนสมัครนะครับ จะได้รับเหรียญ ประมาณ 25 คอยต่อการเชิญเพื่อน 1 คนนะครับ ก็คือ ให้เราคลิกตรงนี้เลย มันจะมีคำว่าชวนเพื่อนเลยนะครับ กดเข้าไป ก็จะมีลิงก์นะครับ มีลิงก์ในการเชิญเพื่อนสมัครนะครับทำการ Copy นะแล้วก็เอาไปเชิญเพื่อนสมัครนะครับ ก็จะได้รับเป็นเหรียญ Popcoin นะครับ ประมาณ 25 คอยนะครับ ตามที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ประมาณนั้นเลย นะครับ ก็ง่ายๆเลยในการสมัครนะครับ มีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ วิธีการสมัครรับเหรียญ Popcoin นะครับ ก็ใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลยนะครับ